ฮันแน่สำหรับใครที่กำลังฟาร์มแบบผมอยู่แล้วก็และอยากมีของดีๆใช้นะครับผมขอแนะนำสิ่งเหล่านี้เลยนะครับผม Nekobux Shop ร้านบริการฟาร์มเวล map ต่างๆ และบริการเติม Robux สุดคุ้ม บริการไวรวดเร็วและแถมยังมีบริการกดผล map Blox fruit ราคาสุดคุ้มกันด้วยนะครับผม ZTARX SHOP ร้านสุด cool กับบริการ cool ๆของร้านรับกดผลถาวร map Blox fruit และยังรับกดเพชร map All Star กันด้วยนะครับอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับผม Zenitsu store ร้านสำหรับนักล่าปีศาจมีบริการกดผลถาวรเอาไปสู้กับปีศาจร้ายและยังมีไก่ตันจำนวนมากและราคายังถูกด้วยนะครับผม และยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับยินดีสู่รายการคิงโคชันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจก stat สายแบกดัน 2 ประเภทนะครับผมก็เป็น stat ใหม่ มันก็นานแล้วแหละก็เป็น stat นะครับผมก็โอเค เรามาพูดถึงการแบกดันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลที่พี่ดองนะครับผมก็ นั่นแหละเอาทีมงานมาดองนะครับผมโอเค เรามาพูดถึง ผลที่ใช้แบกดันดีกันก่อนนะครับ ก็คือเจ้าผลนี้นะครับผลพระนะครับผม ใช้แบกดันดีสุดนะครับในเกมนะครับผม รู้สึกจะเป็นผลเดียวมั้งที่สามารถแบกดันได้โอเค ก็ประมาณนี้นะหน้าตาผลพระนะครับ หรือเราจะรอสต็อกอันนี้ขายก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ stat นะครับผมขอแนะนำมี2 stat นะอันนี้พี่ไปดูมาแล้วนะครับแบกได้เหมือนกัน อัพแบบนี้เลยนะครับอัพ melee defense แล้วก็ Blox fruit นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมถามว่าทำไมต้องอัพ Blox fruit มันจะเพิ่มเลือดของผลพระนะครับให้สูงๆเลยโอเค ต่อไปเรามาพูดถึงของแต่งสำหรับการแบกดันเลยนะครับผม การแบกดันนะครับ เราต้องใช้ของที่ช่วยเพิ่มค่า defense อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพิ่มของหรืออะไรเงี้ย เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับผม เพิ่มทุกอย่างเลย ไม่ใช่ Dark Code นะครับ ให้เราหาสว่างกาเซ็ต นี่เลยนะครับผม บวกอะไรทำไมมันถึงดี โอเค มาดูเจ้าเนิร์ดเลยนะครับผม มันก็จะบอกว่าบวก 25 ความเร็ว 8% สำหรับ damage 8%สำหรับการ cooldown นะครับผม แล้วก็ 8%ค่าป้องกัน แล้วก็ 250 Energy แล้วก็ 250 heal นะครับผมก็เป็นเลือดอะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ปิดก่อน โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ การเล่นสายผลนะครับ สายผลเอาไปแบกดันได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เราก็ไปหาหมัดคู่ใจนะครับผม อันนี้พี่ขอใช้ Death Step นะ เพราะว่า Death Step มันมี skill V สามารถ boost damage ได้นะครับผมก็มันแรงสุดนะ Death Step ในนี้เป็นหมัดที่แรงที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับที่พี่ดูมานะครับ เพราะว่า skill V สามารถ boost damage ได้ โอเค เรามาสุ่มผลเพื่อเตรียมไปลงดันกันก่อนเลยนะ ช่างหอมจริงๆเลยผลทรายเย็ดเค โอเค เราไปเจอกันที่ดันเลยนะ โอเคนะครับ ก่อนลงดันนะครับ เรามาพูดถึงเผ่าที่ดีกันก่อนเลยนะ เผ่าแรกนะที่ผมแนะนำขอเป็นเผ่าสกายเปียนะผม เพราะว่าเผ่าสกายเปียนั้นมันสามารถบวกเลือดได้นะ ส่วนเผ่าที่2นะ อันดับที่2ขอเป็นเผ่า ฟิชแมนหรือเผ่าไซบอร์กนะครับผม เพราะว่าตอนมันใกล้ตอนมันกดใช้นะครับมันจะถึกขึ้นแถมสะท้อนด้วยนะสำหรับเผ่าไซบอร์กนะครับผม ส่วนเผ่าที่3นะครับขอเป็นเผ่ามนุษย์นะ เพราะว่าใกล้ตายมัน damage เด้งนะครับผม โอเค เรามาดูกันเลยนะว่าสายนี้มันแบกดันเร็วไหม เอาละเรามาลงดันง่ายๆอย่างเช่นดันไฟกันเลยนะครับ โอเคเราพร้อมแล้วเรากดลงดันเลยเดี๋ยว ทุกคนเตรียมพร้อมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับให้เรากดฮาคิด้วยนะเพราะว่าพี่อัพ stack แค่ฮาคิแค่ขานะ stack stage 1หรือเปล่าอันนี้ประมาณนี้นะ กด V เพิ่ม damage นะครับผมโอเคแล้วก็รอมอนมานะครับแล้วก็ต่อยมั่งเลย นี่ทุกคนดูนี่ ทุกคนระวังมุมนี้ด้วยนะมันมีบั๊กอยู่นะเพราะว่าอาจจะตกลาวาได้โดยไม่รู้ตัว นี่ไงโดนแล้ว สังเกตได้ว่าถ้าเราโดนตกลาวาหรือโดนบั๊กอะไรพวกนี้นะเลือดเราจะลดรัวๆเลยเมื่อกี้ตกลาวา โอเคอีกตัวอยู่ตรงนี้นะ เอาเว้ยไม่อยู่เว้ย ออกจากตรงนี้นะเราต้องรอมันขึ้นมานะครับเราไปสู้มันตรงนี้ไม่ได้นะ ไอ้ทุกคนโอ้ what the fuck what the ตกลาวาแล้วเป็นบั๊กนะครับผมเมื่อกี้เราก็ตายโง่มากด้วยเมื่อกี้ตกบั๊กนะ เข้ารถฟรีเลยโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สายผลนะครับ อันนี้ก็เป็นผลไฟนะครับเขาก็ไม่ยอมแก้บั๊กสักทีเนาะอันนี้พี่ก็พลาดเองนะครับผมโอเคก็ สำหรับสายผลก็ลงดันได้นะครับ ก็ฝากไว้นะสายผลนะโอเคเราต่อไปเราไปดูสายอีกสายเลยนะครับสายที่เขานิยมกันนะครับถ้าเรามี Dark Blade หรือโยรุนะครับผมเราไปดูกันเลยนะโอเคนะทุกคนเรามาดู stat กันเลยนะว่าอัพยังไงบ้างนะครับผม โอเคให้เราเขียน1524นะครับอัพไปที่ Defense แล้วก็ Sword นะครับผมแล้วเราก็แบ่งให้เท่าๆกันนะครับเราอัพ9999นะครับไปที่ผลนะครับแล้วก็525ไปที่หมัดนะครับผมก็เป็นสายแบกดันที่เขานิยมกันนะครับผม แล้วก็แบกดันเร็วมากด้วยนะครับสำหรับสายนี้นะเผื่อใครหลายๆคนไม่รู้นะครับโอเคทุกคนเรามาลงกันต่อเลยนะครับผมก็เอา stat นี้ไปแบกนะครับเราขอแก้มือเมื่อกี้นะครับที่พี่ตายโง่นะครับผมโอเค มา กด skill V รอเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หมัดนะครับตอนนี้ สำหรับใครมีเงินหรือ อยากเล่นโยรุเป็นการส่วนตัวนะครับแนะนำว่าซื้อมาได้นะครับดาบเล่นดีเหมือนกันแต่ส่วนตัวพี่ไม่เล่นนะครับดาบโยรุ พี่คิดว่า damage มันไม่ได้แรงจัดจ้านเลยมากนะครับ hitbox มันกว้างนะผมสำหรับใครไม่รู้ โอเครอนมอนเบนมานะ โอเคก็ผ่านนะรอบนี้ ไม่ตายโง่ตกลาวาตายเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้นะผมถามว่ามันลงเร็วพอกันไหมมันก็ลงเร็วพอกันนะแต่ตาที่พี่ลงโดยใช้ Dark Blade อันนี้พี่ยืนนิ่งนะอันนี้ก็ Dark Blade bug นะ เห็นเขาบอกว่าแก้แล้วแต่ก็ยัง bug อยู่ดีนะผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะผมสำหรับใครที่ได้สาระคลิปนี้นะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง20ไลค์พอนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับ คนที่อยากแบกดันเพื่อนหรือจะเก็บ fragment แบบพี่ก็ได้เหมือนกันนะผมเอาไว้แบกดันอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเอารับจ้างแบกดันเอาเงินเสริมรายได้ตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม